เฮ้ย
แดนทอดแหเป็นไงบ้าง
แดน ทอดแหได้นะแต่ห้ามทอดทิ้ง
โอ้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้ตกปลาเหรอ
มาทอดแหค่ะ
ทอดแหที่ไหน
ของท่าสาร
โอ้โหครั้งที่แล้วตื่นเต้นปะของท่าสาร
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นยังไงตรงไหน
ได้ลองทอดแห
เจอกระดูก
เจอกระดูกจริงๆนะครับ FC ครั้งที่แล้วนี่ปากแหลมมาเลยเดี๋ยววันนี้นะครับมาลองทอดแหคลองท่าสารนะครับเป็นภาคต่อจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเจออะไรที่น่าตื่นเต้นหลายอย่างได้ปลาตองไซส์สวยเลย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราจะลองทอดอีกท่อนหนึ่งนะครับท่อนนี้นี่ ที่เราเคยมาตกปลาเนี่ยตรงเนี้ยปลาช่อนเยอะนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ทอดแหเอาปลาช่อนหรอกเราจะทอดกลางแม่น้ำเลย เมื่อกี้เห็นคุณลุงมาดักตะข่ายเขาบอกว่าได้ปลานิลไซส์สวยด้วย ก็มีอะไรให้ตามหาเยอะนะครับคลองท่าสารไปเตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวหลบ
บอกแล้วหนูก็ไปนั่งตรงนี้
ฟาด ปล่อยให้ไหลไป
พี่ตั้มแล่นเรือมาเหมือนจะติดอะไรเลย เหมือนจะต้องย้อนไป ตั้มเมื่อกี้แล่นเรือมาติดตรงนี้ไง
มีกุ้งกำกามไหมเนี่ย
โอ้ย
อะไร ไหน
ก็ได้อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอไหนดูดิ
เฮ้ยรอบนี้มีตาด้วย
โอ้โห FC อะไรเนี่ยคลองท่าสาร
คาราบาว
ครับ
คาราบาว
เดี๋ยวดิ จะไป
<laughs>
ปากแรกครับ โอ้โหฟันยังอยู่เลยครับ FC น่าจะไม่นานครับคืออะไรทำไม หมากระดูกหมาแบบอยู่ในนี้เยอะมากเลยอะ
ได้บ่อยจัดอะ
ทอด2 วันได้2 วันเลยอะ หรือว่าคลองท่าสารนี่คือเวลามีหมาตายหรืออะไรเงี้ยเขาโยนลงน้ำหมดเลยปะ
น่าจะใช่
มันเลยทำให้แบบโครงกระดูกอะไรเยอะขนาดเนี้ย
ใช่ พอทอด2 วันเจอ2 วันเลย
เพราะว่าถ้าหมามันว่ายน้ำแล้วจมน้ำตายอ่ะมันหมามันว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
เป็น
ส่วนใหญ่มันน่าจะแบบโดนรถชนหรืออะไรงี้มาแล้วแบบคนก็ไม่รู้จะยังไงไม่มีที่ฝังก็โยนลงน้ำโยนลงน้ำงี้ไหม
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
อันนี้เป็นเทคนิคหรือเปล่าที่ทำให้ปลาคลองท่าสารอุดมสมบูรณ์ เราก็ว่านะเวลาเราเอาปลาคลองท่าสารไปกินทำไมมันอร่อยโปรตีนมันสูงเลย
นัวทุกตัวเลย
นัวทุกตัว ปากช่องพอดี โอ้โหสวยงาม
ได้นิดหน่อย
ถ้าข้างล่างมันไม่มีปลาก็ล้างๆหน่อยนะแต่ถ้ามีก็โอเคนี่หางแดง หอยอะไรตัวเบลอเลยได้มาตลอดเลย โอ้ยกำมังก็มีครับ นี่ครับผลงานปากที่สองนะ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาแล้วครับปากแรกไม่มีชีวิตเลย <laughs> ปากสองดีขึ้นมาแล้วครับตามต่อครับ โอเค สวยงาม
เฮ้ยดิ้นเต็มเลย
เฮ้ยดิ้นเต็มเหรอ
ดิ้นดิ้นดิ้นว่าปากนี้ดิ้น
แรงเหรอ
ถึงมือเลย
หมุนหน่อยหมุนแหหน่อยเพราะ
หมุนยังไงอะ
หมุนน่ะ
มันหมุนยังไงอะ
เฮ้ยนี่ไงหางแดงเอ้ยไม่ใช่ตะเพียนสวย
โดนปลาช่อนซัดมาแน่นอนเนี่ย
โอ้มีไหมคิดว่า โอ้มีไซส์สวยเลยฝ่ามือเลยครับ อู้มีอีกหนึ่งตัวไซส์สวยเลยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เก่ง
เก่งอะไรอีกวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจอของดี
เฮ้ย
เจอของดี
เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ยแข็งไปแล้ว
ฟอสซิลอะไรอีกไม่รู้เนี่ย
กันไกลมีไหม ติดแน่นเลยเนี่ย
เก่งในเอาเก่งในมาก่อน
เฮ้ย อ๋อของเล่น
ใครขยันให้
เฮ้ยของจริง โอ้อันนี้ใสสวยขึ้นมาเลยครับ FC เป็นกระมังกับตะเพียนเนาะ โอ้สุดยอด โอ้ FC เมื่อกี้ทอดนะครับแล้วก็ติดตอนะครับ ดึงขึ้นมานะครับดูหัวคนรอดได้
ชิวๆ
ยังไงดีอะ ตอนนี้นะครับเอาแหใหญ่ลองทอดนะครับก็ไม่ติดปลานะฮะ พวกหางแดงพวกกระมังเล็กๆนะครับจะรอดหมดเลยครับไซส์นี้8 เซน ก็เดี๋ยวลองไปหาซื้อที่ซ่อมแหนะครับเรามาซ่อมแหก่อน
A few moments later.
ตรงจุดนะครับที่เราเอาเรือมาลงนะครับผมก็เป็นจุดที่นักตกปลาชอบมาตกปลานะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับมีป้ายชัดเจนแล้วนะครับว่าห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมีการ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะเยอะมากๆนะครับจนต้องติดป้ายแบบนี้นะครับและที่สำคัญคือมีถังแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีมากๆเลยก็ใครที่มาตกปลาเจอป้ายเจอถังแบบนี้ก็รบกวนช่วยทิ้งขยะลงในถังด้วยนะครับผม
ถุงเหยื่อ
ไประหว่างนี้เดี๋ยวให้เชฟหมิวทำอาหารให้กินดีกว่าเชฟ ตื่นยังเชฟ
เชฟลาบ
วันนี้เชฟนำเสนออะไรเดี๋ยวมาดูนะครับ
เดี๋ยว
อยู่กับเชฟหมิวไม่อดตายแน่นอนครับ
5 minutes later.
น่ากินมากครับ FC นี่ FC มันเสียหรือเปล่า รุ่นๆแปลกๆไอเราก็ซื้อมาเขาก็เชียร์ใหญ่เลยจะให้เราซื้อ ไม่รู้ยังไงกินได้ไหม
ไม่หมดแล้ว
ไม่หมดแล้ว เดี๋ยวลองให้น้องหมิวชิมว่ามันเปรี้ยวหรือเปล่า เดี๋ยวให้เชฟชิมเองครับ เชฟเขาจะรู้ครับ ลิ้นเขานี่ หวับเข้าไป อร่อยไหม เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
เชฟลิ้นไม่ดี จริง
ไม่รู้เรื่องแต่ไม่เปรี้ยวใช่ป่ะ
ๆเดี๋ยวนะคอยหน่อย อร่อยค่ะ
โอเคตอนแรกนึกว่าเสีย ร้อน <laughs> ตาเลือกตาเลือก ร้อนร้อนไปไหนไปไหน เหมียว แดนทอดแหเป็นไงบ้าง
แดน ทอดแหได้นะแต่ห้ามทอดทิ้ง
คำคมที่บาดใจมักมาจากใจที่บาดเจ็บ
โอ้ย โดนหลังโดนหลังนะหมิว
เฮ้ยมาแล้วหนึ่ง
หนึ่งอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยดินใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยสวยอุ้ยสวยปลากดเหลืองโคตรใหญ่
เฮ้ยปลาตองด้วย
เฮ้ย โอ้ยนี่แหละครับคลองท่าสาร
เฮ้ย
โคตรใหญ่ ปลากดเหลือง
โคตรสุด
โคตรใหญ่
ก็ว่าอยู่มันมีจังหวะหนึ่งอ่ะมันตึกไปทีหนึ่งแล้วมันก็หยุดเลยยังไม่ได้บอก
เดี๋ยวมาดูแต้มแรกก่อนน้องแดนอันนี้ปลาอะไร
ขยงครับ
น่าจะเป็นขยงใบข้าวเหรอตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
นี่ โอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้แล้วยังไงน้องหมิว
หมิวได้ปลาตอง
ตองใหญ่ไหม อ๋อตองเล็กนะตองเล็ก ได้3ตัวเหรอปากนี้
ใช่ครับ
และที่สำคัญครับตัวนี้ครับ โอ้โห FC โคตรใหญ่เลย
ใหญ่
ปกติตกปลากดอ่ะที่พี่เคยตกอ่ะมันเล็กกว่านี้นะ นี่ปลากดเหลืองใช่ไหม FC
แล้วเนื้ออย่างแน่นอ่ะ
เนื้ออย่างแน่นครับโอ้โห
ที่เราตกประมาณไซส์เนี้ย
โอ้โหนี่ของดีของท่าสารมี FC นะครับบอกให้เราเนี่ย ตกปลากดให้ดูหน่อยนะเราก็กลัวว่าจะไม่ได้คลิปอะไรเงี้ยนี่ครับมีจริงครับ FC
ใหญ่นะ
ไม่ลองทอดแหไม่รู้เลยครับ โอเคตามต่อ เรือจะเข้าฝั่งแล้ว
ทำไมแลผิวจัง เดี๋ยวเราเคลียร์ดิเคลียร์ตรงหัวมันนะ
ปลาไหลมั้งหมิว
น่าจะตัวใหญ่เอาเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเสีย
จะไปเขี่ยทำไม
เกิดช็อก
อุตส่าห์ใจจะกล้าอยู่แล้วนะ
ไม่ออกเลย
หันมาหน้าอย่างเสียเลย
พี่ชอบมากถ้าเสียวเราขึ้นอะไรเงี้ย
เล็กจัดปลาหลุดเลย เฮ้ยมีหลายตัว 2 3ตะเพียน
ได้อยู่
สวย เฮ้ยมีอะไรปลาอะไรในน้ำอะ อะไรอะปลาตัวโตสังฆวาสเหรอ
สังขวาส สังขวาสนะ
สังฆวาสก็มาครับวันนี้ไซส์สวยเลยอะ
เฮ้ยวันนี้สังขวาส สังขวาสอุ๊ย
ระวังระวัง
ลมแรงจัด น้ำไหลแรง เฮ้ยได้
อะไรปลาอะไร
กำมังอยู่ นี่กำมังเนี่ยนี่
โอ้โหใสสวยครับ
มองสวยแล้วก็ข้างบนนี้
ข้างบนก็มีเหรอ
ตัวอะไรอะ
ตะโกกเหรอ
ตะโก
โอ้ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆ
ตัวโคตรใหญ่
แป๊บนึง นี่ฝ่ามือ นี่ครับ FC ปลารวมนะครับน่าจะได้หลายโลเลยนะครับ FC
ครับ
ค่ะ
โอ้โดยเฉพาะปลากดวันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับกดเหลืองไซส์สวยเลยเดี๋ยววันไหนว่างๆเนี่ยเราลองมาตกปลากดดูไหมใช้
ยอด
ลองครับ
เหยื่อหมักเหยื่ออะไรนะที่ปลากดกินอะ
เยี่ยมมากค่ะ
เยี่ยมมาก
เนาะ
ใช่ครับ
เราไม่ค่อยจะได้ตกเลยไม่เคยเลยมั้งเคยตกก็ไม่เคยได้นะ ก็เดี๋ยวมาลองที่คลองท่าสารกันบ้างนะครับมีชาวบ้านแถวนี้เวลามาทักทายเนี่ยเขามักจะถามเราเลยว่าตกปลากดหรือเปล่าแถวนี้ปลากดเยอะนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูครับไม่แน่คลิปหน้าเดี๋ยวมาลองกัน
ค่ะ
โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากไว้ด้วยครับแหจินดามณีนะฮะ
สวิงจินดามณีนะคะ
<laughs> สวัสดีจินดามณี
เด็กตกปลาจินดามณี
<laughs> ไปขึ้นรถ